หนึ่งจะมีผัวใหม่หรือหนึ่งจะกลับไปคบกับผัวเก่า ก็หาเงินมาจากขายของจ้าไม่ต้องมีอะไรมาใช่แล้วหนึ่งขายของค่ะแอดมินลงกลุ่มหรือยังคะ แอดมินลงกลุ่มแล้วนะคะ ทุกคน ไม่สมควรที่จะถามเรื่องส่วนตัวกันนะคะเว้นเป็นเรื่องจริงๆอ่าจริงๆอันหนึ่งไม่โกรธนะคะคนที่ถามเรื่องส่วนตัวเพราะว่าหนึ่งเข้าใจว่าหนึ่งมาอยู่ในจุดนี้แล้วมันก็เป็นเรื่องสาธารณะไปแล้วเนาะแต่ก็อยากให้อยากให้เข้าใจแล้วก็รับฟังในมุมมองของหนึ่งด้วยในเมื่อถามแล้วนะคะอ่ะกระเป๋าด้านในสีเขียวให้ดูค่ะหนึ่งจะให้หนึ่งจะให้แคปธูปหนึ่งจะตีธูปให้นะคะอ่ะทุกคน กระเป๋าด้านในสีเขียว เลขธูปจุดมาได้ตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ จุดได้เลขนี้เพราะฉะนั้นงวดนี้หนึ่งบอกแล้วนะว่ารัฐบาลไทยปีนี้ทั้งปี รอดูไว้เลยรอดูไว้เลยนะคะว่ารัฐบาลไทยปีนี้ทั้งปีมีเจ็ดมีเก้าทุกงวด ไม่เจ็ดมาก็เก้ามาไม่เก้ามาก็เจ็ดมาหรือไม่ก็มาทั้งเจ็ดและเก้าเพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งว่ามีเลขเก้าค่ะรัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งว่ามีเก้าค่ะ อ่ะ อยากเผือกอ่ะบอกได้ไหมคะเลิกกันเพราะเหตุผลอะไรคำพูดอะไรที่ทำให้เลิกกัน ไม่ต้องถามก่อนว่าในกลุ่มลงแล้วเห็นหรือยังคะ ในกลุ่มเห็นยังนะเดี๋ยวหนึ่งจะเดี๋ยวหนึ่งจะบอกใหม่แป๊บหนึ่งนะ ให้ทุกคนจด เพราะเดี๋ยวแคปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไป โอ๊ยขี้ไม่ออกอัน อันขี้ ขี้ไม่ออก
แม่พูดแบบนี้เลยเหรอแม่ ทำไมสองห้องโกหกแล้ว
ฟังนะ รัฐบาลไทยงวดนี้ มีเก้า หนึ่งมั่นใจว่ามีเก้า หนึ่งชอบพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะเก้าสามเอ๊ะสามเก้าสามหก หนึ่งชอบสามเก้าสามหกพอ สามเก้าสามหกจุดธูปได้เลขเก้าสามตัวสามเก้าพอ พอสามเก้าพอ สามเก้าสามหกลองมาตีลังกาค่ะแต่แต่แต่ แต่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  สามเก้าสามหกเน้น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 
ตอนนี้วันนี้เข้าบ้านบ้านไปเลย
เน้นสามเก้าสามหก ชอบสามเก้างวดนี้มีเก้าแน่นอน ตีลังกายันเลยค่ะ เสริงรอได้เลย เลขธูปไม่ได้ลงในกลุ่มนะคะฟังหนูหน่อย แต่แต่แต่จากเด้งให้แม่ดูมา บอลมาเต้นซิกนิกให้แม่ดูหน่อย ทุกคนขาธูปหนึ่งไม่ได้เอาลงกลุ่มนะเลขธูปเนี่ยมันได้เลขเก้าสามตัวหนึ่งก็ตีเป็นสามเก้าแค่นั้นแหละค่ะหนึ่งบอกแบบนี้แหละค่ะนะคะหนึ่งบอกแบบนี้แหละพูดเอาเนาะเพราะว่าพอพอแคปมันมันนั่นนะมันนั่นนะคะ มันสี่อันเออเราเห็นเก้าเก้าเก้าไม่บอกสามเก้าสามหกใช่แล้วหนึ่งเน้นตัวนี้เลยค่ะหนึ่งชอบสามเก้าไปหาลอตเตอรี่เลย สามเก้า สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่รู้จะมีความผิดไหมนะคะ อันนี้นะหนูฟังไว้เลยนะหนึ่งเนี่ย เป็นแค่คนให้แนวทาง ซีท่าประจำทีม หนึ่งเป็นแค่คนให้แนวทางเนาะหนึ่งเนี่ยไม่ตรัสรู้ได้เลยว่าเลขจะออกอะไร เข้าเนี่ยมันไม่เข้าทั้งปีทั้งชาติหรอกค่ะมันมีเข้ามีหลุดมีขึ้นมีลงชีวิตคนเรามีขึ้นมีลงเสมอ มีขึ้นมีลงเลขมีเข้ามีหลุดมีทุกอย่างหนึ่งกล้าพูดกล้าการันตีตรงนี้เลยว่าไม่มีอาจารย์ให้หวยท่านไหนที่ให้หวยเข้าแม่งทุกงวด ไม่มี บอกเลยไม่มี ถ้ามีเอาหนังหน้ามาให้ดูที เวลาถ้าแต่ขอแบบนี้นะขอแบบนี้นะ ให้เลขแบบ หางเดียวอะ หรือสองหางอะ เน้นๆแล้วเข้า เออไม่ใช่ ห้าใบหกใบ เจ็ดใบ อะไรอย่างเงี้ยไม่เอา ตามหนึ่งหนึ่งบอกแล้วนะหนึ่งจะไม่มีเลขฝันเพราะไม่ได้ฝันถ้าฝันก็จะมาบอกว่าเออฉันฝันว่าเออฉันฝันอย่างงี้งี้นะเออถ้าหนึ่งฝันหนึ่งจะบอกว่าหนึ่งฝัน ทะเบียนรถไม่ต้องเล่นค่ะรถรถบ้านหนึ่งมีอยู่ยี่สิบสามคันถ้าตามทะเบียนรถบ้านหนึ่งก็คือแทงครบทุกตัวแล้ว ศูนย์ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าเก้าครบทุกตัวเพราะว่าที่บ้านมีรถอยู่ประมาณยี่สิบสามคัน ก็ร้อยประตูครบ เพราะฉะนั้น งดตามเลข รถค่ะ